ซึ่งหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ โดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้ออกมาแถลง เรื่องของรายงานการค้ามนุษย์ปี 57 แล้วก็ลดระดับของประเทศไทยลงไปที่ tier 3เนี่ยนะคะ ทางด้านผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมประมง ก็ออกมายืนยันนะคะว่าในภาคส่วนอุตสาหกรรมประมง แล้วก็เยือกแข็งของไทยนั้น มีการใช้แรงงานถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เพิ่มการตรวจสอบอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะนายพจน์ อร่ามวัฒนานนท์นายกสมาพันธ์ผู้ผลิตสินค้าประมงไทยก็แถลงร่วมกันกับ 8 ผู้ประกอบอุตสาหกรรมประมง ไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ผลิตปลาป่นไทย สมาคมกุ้งไทย โดยยืนยันนะคะว่าในอุตสาหกรรมประมงมีการตรวจสอบการใช้แรงงานอย่างเข้มงวด ทั้งจากสมาคมแล้วก็หน่วยงานราชการ ซึ่งก็มั่นใจนะคะว่าผู้ประกอบการประมงนั้นมีการใช้แรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย และหลังจากที่สหรัฐนั้นประกาศลดอันดับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของไทย มาอยู่ในบัญชี 3 หรือว่า tier 3 ก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ในทุกห่วงโซ่ของอุตสาหกรรม เบื้องต้นก็ไม่พบการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ ทางนี้ทางสมาพันธ์ผู้ผลิตสินค้าประมงไทยก็ได้มีการแสดงจุดยืนชัดเจน ว่าจะไม่ยอมรับการใช้แรงงานที่ผิดกฎหมายทุกรูปแบบ แล้วก็ยินดีให้ภาครัฐนั้นเข้าตรวจสอบเต็มที่ และหากผู้ประกอบการรายไหนนะคะทำผิดก็จะขับออกจากการเป็นสมาชิกภาพทันทีค่ะ ทางด้านสมาคมผู้ผลิตปลาป่นไทยก็ยืนยันนะคะว่าปัจจุบันผู้ประกอบการรับซื้อปลาป่นจากเรือที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นเรือจากต่างประเทศ มีการเข้มงวดด้านแรงงานอยู่แล้ว จึงเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานของสหรัฐนั้นตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องนี้ค่ะ